สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็จะมี ไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับ ไม้ดอก ซึ่งอันนี้ก็คือกุหลาบนะคะ ก็จะอยู่ ความสูงนะคะ ความสูงของน้องก็จะอยู่ที่ 57 ถึง 86 เซนนะคะ ถุงใหญ่ๆเลยนะคะ ตัวนี้น้องมีกลิ่นหอมมากนะคะ กลิ่นหอมมาก ถ้าชอบต้นไหนนะคะ ก็โทรหานุชได้นะคะ 0644787995 ID Line NUT240825 ค่ะ 1 ถุงนะคะ 290 ส่งฟรีค่ะ ความสูงเริ่มที่ 57 เซนนะคะ ถึง 86 เซนค่ะ ตัวนี้น้องก็จะให้ดอกใหญ่มากนะคะ ให้ดอกใหญ่และมีกลิ่นหอมมากค่ะ ดอกเยอะค่ะ ดอกเยอะ อันนี้คือต้นแรกนะคะ สีม่วง ต้นที่สอง ต้นที่สองจะเป็นสีแดงกำมะหยี่นะคะ สีแดงกำมะหยี่ ดอกเริ่มมาแล้วนะคะ ดอกน้องเริ่มมาแล้ว ต้นที่สามค่ะ ดอกใหญ่มากค่ะ ดอกใหญ่มาก สีสด ตัวนี้ต้นที่สามนะคะ ต้นที่สี่ ดอกดกค่ะ ดอกดกมากเลย ดอกดกมากๆค่ะ อันนี้คือต้นที่สี่นะคะ ก็จะเป็นโทนสีม่วง เป็นโทนสีม่วงค่ะ ต้นที่ห้า ต้นที่ห้าจะเป็นสี ส้มนะคะ ทูโทนค่ะ ต้นที่ห้า ต้นที่หก ต้นที่หกจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ สีช็อกโกแลตค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่ และต้นที่เจ็ดนะคะ ต้นที่เจ็ด จะเป็นชมพูหวานๆนะคะ สวย ชมพูขาวหวานๆค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่ ต้นที่แปด ต้นที่8สีชมพู ขอบแอบติดแดงๆนะคะ ต้นที่8ค่ะ ต้นที่9ต้นที่9สีส้มนะคะส้มสด สวยมาก และต้นที่10นะคะ ตัวนี้ดอกจะ ซ้อนนะคะดอกจะซ้อนฟูมากเลย สนใจต้นไหนนะคะก็ แคปส่งให้นุชทางไลน์ก็ได้นะคะวันนี้นุชฝากไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ